ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เดินเดินลัดเลาะมาแล้วก็มาเจอ ว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่เคยเห็นหรือเปล่าครับ วันนี้ผมมาเจอ ว่านเสน่ห์จันแดงครับ สวยมากเลยครับต้นต้นใหญ่นะครับ ปลูกอยู่หน้าร้านของพี่แกขายพวกไอ้ ปอกสับปะรดขายนะครับ ขายพวกผลไม้มีทุเรียนด้วยครับนี่เขาปลูกไม้มงคล ก็เลยไปขออนุญาตถ่ายเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็น ว่านชนิดหนึ่งนะครับ คือเสน่ห์จันแดงครับ ลักษณะของเสน่ห์จันแดงนะครับ ต้นเสน่ห์จันแดงหรือ เรียกอีกอย่างก็ว่านเสน่ห์จันแดงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จัดอยู่ในประเภทว่านที่ว่า เกจิอาจารย์ที่ ทำพวก พระพระผงนะครับแบบ พระผงนี่เขาก็จะเอาไปเอาหัวไปบดเป็น ส่วน ส่วนประกอบหรือว่าเอาไปทำพิธี เป็นเนื้อพระนะครับนี่ก็เป็นอีกว่านชนิดหนึ่งนะครับ ที่ออก ทางเมตตามหานิยมนะครับ เสน่ห์จันแดงหรือว่านเสน่ห์จันแดงนี่ ก็เกิดในเขตร้อนชื้นของเอเชียและอเมริกานะครับ จัดเป็นพันไม้ล้มลุกนะครับลำต้นเกิดจากหัวใต้ดิน ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง ประกอบด้วยก้านใบหลายๆก้าน ไม่แตกกิ่งก้านสาขา มีความสูงได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร นอกนั้นจะเป็นก้านใบและตัวใบนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำหรือแยกหัวนะครับเป็น พันไม้ ที่ร่ม หรือแดด รำไรนะครับเขาจะไม่ชอบแดดจัดเพราะแดดจัดก็สีสีมันจะไม่สวยเพื่อนๆ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความชื้นสูงระบายน้ำได้ดีนะครับ แต่ไม่ชอบแบบน้ำขังนะครับ เพราะจะทำให้หัวเขาเน่านะครับเพื่อนๆ สำหรับดอกเสน่ห์จันแดงนะครับเขาก็มีดอกด้วยนะออกดอกเป็นช่อบริเวณกลางต้นลักษณะของดอกเป็น แท่งกลมยาว ช่อดอกยาวได้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วมีลักษณะอวบและมีกาบสีแดงห่อหุ้มเอาไว้ต้นนี้ก็มีดอกนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่แล้วก็มีดอกด้วย ต้นที่ผมมาถ่ายนี่ก็ถือว่าสวยมากครับ สำหรับสรรพคุณของเสน่ห์จันแดงครับ ทั้งต้นมีสารพิษ ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็เวลาเราปลูกก็ระวังด้วยนะครับ ฉะนั้นจึงใช้เป็นยาพิษทั้งต้นนะครับ ต้นเขาจะมีพิษนะครับ คือเวลาเราไปหักไปอะไรบางทีโดนตัวเรานะฮะ หัวหรือเง่าใช้เป็นยาทาเฉพาะภายนอกโดยจะช่วยแก้โรคไขข้ออักเสบ ข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่ปลูกเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงทั้งต้นรวมทั้งใบจะมีสารพิษชนิดหนึ่งฉะนั้นการนำมาใช้ใช้เป็นยาควรใช้เฉพาะภายนอกเท่านั้นนะครับห้ามนำไปต้มหรือไปกินไม่ได้นะครับเป็น ก็จะเป็นต้นไม้มีพิษชนิดหนึ่งนะครับสำหรับเสน่ห์จันแดงนะครับเพื่อนๆ ส่วนประโยชน์ของเสน่ห์จันแดงนะครับใช้ปลูกเป็นไม้กระถางประดับทั่วไปในบริเวณบ้านหรือปลูกตามแนวต้นไม้ใหญ่เสน่ห์จันแดงคงเป็นไม้ประดับที่มีรูปทรงสวยงามเพราะความโดดเด่นของแผ่นใบที่เป็นรูปหัวใจที่มีสีเขียวเข้ม ตัดกับสีแดงเข้มของก้านใบ ว่านชนิดนี้เป็นว่านชนิดที่เจริญเติบโตได้ทั้งในที่ร่มส่วนแดดจัดๆก็จะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเขาจะสีมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เวลาเราปลูกก็ต้องมีต้นไม้ พอรำไรนะครับแบบเขาจะชอบอยู่ตามใต้ต้นไม้หรือว่าไม่แดดจัดนะครับ นี่ครับใบก็จะออกมาสวยงาม นี่รู้สึกจะเป็นสีด่างๆด้วยนะครับ เสน่ห์จันแดงครับผม เป็นไม้มงคลครับปลูกไว้หน้าบ้าน ของเราหรือว่าเรามีร้านค้าพวกค้าขายอะไรอย่างนี้เขาก็จะตั้งใส่กระถางนะครับเพื่อนๆ ก็จะออกเป็นแนวเมตตามหานิยม เรียกลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ในด้านความเป็นมงคลว่านเสน่ห์จันแดงจัดเป็นไม้มงคลในเรื่องมหานิยมหากปลูกไว้ในบริเวณบ้านจะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัว และหากผู้ใดจะ คิดเข้ามาทำร้ายใดๆก็จะไม่เป็นผลสำเร็จนะครับก็เหมือนป้องกันภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะจะทำให้คนร้ายผู้นั้นกลับมีจิตใจที่เมตตาขึ้นมาแทน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าหากปลูกไว้แล้วจะโชคดี ถ้านำมาตั้งไว้ในร้านค้าจะช่วยให้ค้าขายดีมีกำไรนะครับ เป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั่วไป และ หัวยังใช้แกะเป็นรูปนางกวักได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันแดงก็จะคล้ายๆกันครับ